มื้อนี้เราสิพาไปซื้อ อั่น ปี้ ปี้รถไฟ หรือว่าตั๋วรถไฟเนาะ หลวงพระบางกับนครหลวง แข่งฝนอีกเป็นมื้อที่สองแล้ว เราก็ได้มาฮอดสถานีหลวงพระบางแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เรียนแถว เขาเจ้าบอกปี้ชั้นสองหั้นได้เบิดแล้ว ยังเหลือแต่ปี้ชั้นหนึ่ง อันนี้เราถ่ายรูปอยู่
สบายดีมาพบกับช่องโบอิ้งเวียงจันทน์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ครอบครัวน้อยๆของพวกเราในเด้อขอบใจหลายๆ
Hi สบายดี มื้อนี้มาพบกับช่องโบอิ้งเวียงจันทน์ มื้อนี้เราสิพาไปซื้อ อั่น ปี้ ปี้รถไฟ หรือว่าตั๋วรถไฟเนาะ ซื้ออันนั้นตั๋วรถไฟค่ะ นครหลวง บ่แม่น ขาหลวงพระบางกับนครหลวง แต่เราไปรับชมกันเลยว่าเราสิซื้อได้บ่ บรรยากาศสิเป็นแนวใด จะได้อยู่ อ่า เที่ยวรถไฟความไวสูงบ่ จะได้อยู่ชั้นสองบ่หั้นนะ สิได้เปลี่ยนเที่ยวกลับ ใส่หมวก เพราะว่านั่นฝนตกนะ ฝนตกแต่เช้าพู้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างนอก <laughs> ตอนนี้เรายังอยู่ อ่า ที่พักอยู่ กำลังสิ อั่น ออกไป ออกไปซื้อตั๋วหั้นแหละ ทำอิฐว่าสิขี่รถจักรไป สิเช่ารถจักรไป แล้วบัดนี้ เบิ่ง เบิ่งสภาพฝน เดี๋ยวสิไปซอก อั่น จัมโบ้ ไปซอกรถ ให้เขาเจ้าพาไป
เจ้าไปวังเวียงก่อนค่ะ หรือไปไหนต่อ ยังยังยังบ่ได้ไปไสเลยคือ อ๋อ จ้าสวัสดีเจ้า มาจากไหนเจ้า มาจากนครหลวง อ๋อ
แข่งฝนอีกแล้ว แข่งฝนอีกเป็นมื้อที่สองแล้ว ตัวกับเวียงย้านนั่นเป็นไข้อยู่ เปียกแท้เด้ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง อันนี้ก็ เราก็ได้มาฮอด มาฮอดสถานีรถไฟหลวงพระบาง เราสิขึ้นไปซื้อปี้ ซื้อตั๋วรถไฟเนาะ อันนี้ อั่น เราก็ได้มาฮอดสถานีหลวงพระบางแล้วเนาะ ตัวนี้เลย
เชิญแซ่บล้างมือก่อนสัตว์วะ
<laughs> จักหน่อยลงไปกินน้ำ ฝนตกเดะนี่ ฝนตก มาทางนี้ทางนี้ อันนี้อยู่ทางลุ่ม อยู่สถานีหลวงพระบางจะมีรถตู้ไว้รับส่งผู้โดยสารที่ว่ามา
เออดิ เขาจะหาเครื่อง
มาลุ้นนำกันว่าสิซื้อตั๋วได้บ่
ป้าโบ
โอ้โฮ แม่นอยู่บ่ เห็นบ่ นะ แถวบักยาวๆ คือกันกับอั่น อยู่นครหลวงเลย
ใครอยากคิดเรื่องนี้เจ๊เอาเสื้อผ้าให้ว่ะ
บ่ฟ้าวต่อก่อน ได้ปี้ก่อนแล้วแล้วจึง อัน อันเดียวกันกับนครหลวง แต่ว่า โครงสร้างเขาเจ้าเฮ็ดบ่คือกันเนาะ
ก็เป็นเอกลักษณ์
คนบักหลาย แต่ว่าโครงสร้างจะแตกต่างจากนครหลวง ไปไปไป ไป เรียงคิวต่อแถว
มันหัว หัว
บ่ได้เอาแมสมาว่ะ
หนูจะลืม
เขาเจ้าต้องได้ใส่แมสอยู่บ่ บ่ซั้นบ่ได้เข้า เราก็ได้เรียงแถว เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงปลาย ต่อแถว เนาะ คนบ่หลาย เจ้าบอกให้ถอยลง เบเบถอยลงเบ เขาเจ้าลักรถ จะมีอยู่ด้วยกันสองแถว แถวนี้กับแถวนี้ แถวนี้จะแม่น อั่น ขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือกับ อ่า เที่ยวกลับมื้อนี้ และเที่ยวนี้แม่น อั่น ซื้อปี้ไว้ ซื้อปี้ไว้บ่ได้กลับมื้อนี้เนาะ เที่ยวนี้ ตัวแถวนั้นแม่นกลับมื้อนี้แล้วก็ขึ้นเหนือ
รถไฟนะเตยบ่เต็มทีแล้วมาทางหน้าเด้อว่าแต่ตอนแถวข้างหลังเด้อมาทางหน้าเลยผู้ใดชอบมาทางนี้
ปี้อันพนักงานเพิ่นว่าปี้มันชั้นสองหันมันเต็มเบิดแล้วยังเหลือแต่ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเป็นสามแสนแปดสิบสามพัน เดี๋ยวสิเอาชั้นหนึ่งเลย ตอนนี้เรากำลังสิเข้าไปซื้อปี้ชั้นหนึ่ง ปี้ชั้นสองหันได้เบิดแล้วยังเหลือแต่ปี้ชั้นหนึ่ง ปี้ชั้นหนึ่งก็เอาเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ปี้ละ ได้ตั๋วละ ได้ตั๋วสามแสนแปดสิบสามพัน เตียงนอนชั้นหนึ่งเนาะ ได้มาแล้วก็ซื้อเลย ไม่อยากเสียเวลาหลาย ตอนนี้เราก็ได้ปี้เป็นแถมห้อยแล้วเนาะ ได้อันนั้น ตั๋วชั้นหนึ่งเตียงนอน ปี้หนึ่งสามแสนแปดสิบสามพัน เพราะว่านั่น อ่า ปี้อื่นเต็ม ธรรมดาก็เต็ม ชั้นสองหันก็เต็ม ตอนนี้ฝนตกเนาะ ฝนตกนะ ฝนตก ฝนตกนะ ปี้ ปี้รถไฟวันที่สิบสี่เหลือแต่ชั้นหนึ่ง เต็มแล้วชั้นสองนะ ฝนตกแห้งแห้ง จั่งใดดี
มาแต่ค่ะ
เออฝนตกวัน <laughs> ถ่ายบ่ได้มันฝนตก
ใช่เนี่ย อยากถ่ายอันหลวงเขียว ไปล้างหน้าไปมันคอยน่ะ
เดี๋ยวอัน ปีวันที่สิบสี่ชั้นหนึ่งชั้นสองเต็มหมดแล้ว พอดีตอนเราไปซื้อหั้นปี้ยังเหลือหม้องประมาณบ่ฮอดร้อย หม้องประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบ่อนนอนบ่นี่แหละ
ที่อันนี้ เอาไว้ไว้
ยังเลาะถ่ายรูปอยู่ อ้ายอ้ายจัมโบ้เราท่า บ่แม่นเราเมือปะแล้วบ่ นี่มาฮอดทางหน้า ทางหน้าหลวงพระบาง สถานีรถไฟหลวงพระบาง อันนี้เราก็ได้พากันถ่ายรูป เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กับบีสองคน
กูกำลังเสียดอาในเมืองลงฟ้าแต่ปิ้น
<laughs> เนาะ เขาเจ้าก็ยังท่าอยู่นะแต่ว่าปี้วันที่สิบสี่นี่เต็มแล้ว อันนี้เรามาก่อนสามมื้อนะ ก่อนสามมื้อก็ยังเต็ม เต็มแต่เช้าเลยเนาะ อันนี้เราก็ นั่งอยู่อยู่ลม บ่ว่าเราสิเมือปะเรา เราต้องท่าเขาเลยเราบ่เรา
ได้ได้ได้อาจจะบ่เฮาได้ได้ถือผู้เดียวจะ
เออเราเราบ่เอาอันนั้นเบอร์เราไว้นะ
เราก็บ่ปะแล้วเฮายังบ่ได้จ่ายเงิน
<laughs> จ้างจัมโบ้มาลืมบอก จ้างจัมโบ้มาไปกลับหั้นแสนห้า อันไอ้จัมโบ้เพิ่นเอิ้นสองแสนก็เลยว่าต่อลง ห้าสิบพันเหลืออยู่แสนห้า บัดนี้มาท่าน่ะซื้อตั๋วรถไฟ ตั๋วรถไฟชั้นสองตั๋วราคาสองแสนเจ็ดสิบปลายพันหั้นมันพัดเต็ม เต็มก็เลย ชั้นหนึ่งชั้นเตียงนอนหั้นสามแสนแปดสิบสามพันหั้น ยังว่างอยู่นะก็เลยว่าโอ๊ยเอาเลยซะ เอาเลย ก็เลยว่าได้ ได้กลับตัวเตียงนอนฝนตกอีกแล้ว
แม่นบ่
เราก็ได้อยู่เทิงรถ จัมโบ้ แล้ว อ้ายเพิ่นก็มาส่งอยู่โรงแรมเนาะเดี๋ยวสิมาชวนอีแม่ลง เช็กอินออกเช็กเอาท์ เช็กอินเช็กเอาท์
โอ้ยแม่ อืม อันนี้โซนแคมป์ของ
ไปที่พักใหม่ มาพักอยู่บ่อนเนี้ย อยู่บ่อนเก่าน้ำมันค่อย แล้วก็อับแด่ มาพักอยู่นี่ มีร้านเสริมสวยอยู่ข้างหน้า แล้วก็ออกไปก็จะเป็นตลาด เขาเจ้าเอิ้นตลาดหยังเกาะเบ
ตลาด เช้า
แถวแถวโพธิ์ศรีนี่นะ
ตลาดเช้า
ย่างย่างมาซื้อน้ำปั่นก่อน เราอยู่ร้านเฝอร้านข้าวเปียกเนาะ เมื่อยแรง ข้าวเช้าบ่ได้กิน
จบอะไรจบได้
สิบห้าพัน ถูกอยู่เดะ
ว่าเอาขึ้นภูแล้วคือจะเอาขึ้นเรือ
จกสิบห้าพันได้นี่เด้
กินแล้วก่อนจึงเอา
แซ่บ เป็นข้าวซอย ข้าวซอยหลวงพระบาง
สีกว่ามือ
ผักน้ำนี่น่ะแซ่บ เฮากะได้กินข้าวได้กินเฝอกินเกียมฮ้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวอันคลิปนี้ ก็ขอจบไปก่อน ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเอาลงกันได้เด้อ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ขึ้นวัดหยังก็ ธาตุภูสี ขึ้นธาตุภูสีเนาะ บ๊ายบาย